สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ จะมาเก็บผักคะน้าครับผม ผักคะน้า ต้นใหญ่ๆนะครับช่วงนี้ก็ กำลังงามครับแต่ว่าส่วนที่เหลือก็แจกชาวบ้านกินแต่ว่า กินบ่เบิดครับนี่ปลูกสองหนานครับ ก็เกี่ยวไปขายที่เหลือพอได้ค่าหมากค่าผู้คนเฒ่าก็ บ่มีคนไปซื้อตลาดครับเพราะช่วงโควิดระบาดครับผม เอา แต่มาเก็บเห็ดอยู่เห็ดกินตามมี ของบ้านเฮาเนี่ยครับ นี่ผักคะน้าครับต้นใหญ่ๆงามๆครับนี่ เด็ดเอาเลยครับนี่ เขียวๆสดๆเลยครับ เดี๋ยวเหลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆครับ ต้นน้อยนี่ เอาไว้กินที่หลังครับนี่ ต้นใหญ่ที่แก่ทิ้งครับ นี่ครับ เห็ดอยู่เห็ดกินแบบ พื้นบ้านแบบง่ายๆนะครับผมแต่ว่าก็ได้ประโยชน์ จากผักนี่ครับที่มีวิตามินบำรุงร่างกายให้เรามีแรง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสู่ต่อไปครับผม จะได้มาหั่นซอย ผักคะน้าก่อนครับนี่โอ้ต้นใหญ่ๆครับ โอ้โคนก็อวบดีครับนี่ จะได้มาหั่นซอยก่อน เน้นผักหลายๆ หั่นเอา โคนต้นนี้บางๆนิดหน่อยครับนี่ เพราะว่า ชิ้นตอนใหญ่หลายนี่เดี๋ยว จิบ่เปื่อยจิบ่อ่อนครับ ใบไว้ซอยที่หลังครับ นี่ แยกเป็นส่วนเอาครับผมระวังต้นกับใบครับ นะซอยต้นเสร็จพอดีครับ ถึงคิวซอยใบครับที่นี่ นี่เอาเบิดเลยครับเนี่ย ใบผักคะน้าครับ ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ในผักสวนครัว รั้วข้างบ้านนี่ครับ กินอยู่ง่ายๆตามแบบพอเพียงเฮานี่ครับ แยกไว้คนละซีกครับ จะได้เวลาใส่ผักบ่ปนกันครับเนี่ย มาหั่นซอยชิ้นหมูสามชั้นด้วยครับ โอ้ มันบ่หลายครับนี่ มีเนื้อติดนำกับหนัง พอดีพอดีครับส่ำนี้ หั่นเอาชิ้นบางๆ พอดีคำครับ หนาเกินไปเดี๋ยวหนังหมูจะเหนียวเกินครับ เวลาลงไปทอด เอาน้ำมันออกแล้วนี่ จะได้กรอบๆ พอดีพอดีครับนี่ เก็บแล้วครับ เหลือตอนน้อยนี่ กินลื่นครับนี่ ลื่นน้ำมัน เอา ค่อยๆ ตัดซอยเอาครับนี่ งั้นเดี๋ยวมีดที่เข้ามือ <laughs> ว้าว นี่ครับผม ซอยส่ำนี้พอดีจะได้ลงเอาไปทอด เจียวเอาน้ำมันออกครับ จะได้เป็นหมูสามชั้นทอดกรอบๆ ครับ นะ ได้มาตำพริกต่อเลยครับ นี่ ใส่หัวกระเทียมสามกีบใหญ่ครับ พริกสุกแดงครับ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ลงมือตำครับ พอดีครับ ตำพอแหลก พอพริกแตกอะ หัวกระเทียมแตกแค่นี้พอครับนี่ ไปผัดแล้วจะได้บ่เผ็ดเกินไปครับ จะได้มาจ่อไฟเตาถ่านครับ เอากาบมะพร้าวใส่ลงไป มันจะติดง่ายครับนี่ นะ ถ่านโรยหลายๆ จักหน่อย ไฟแรงๆ
บ่หลายคือ
จะได้เจียวหมูสามชั้นให้กรอบๆ จักหน่อย ได้ใช้เอากระดาษไปจุดเอาครับ ได้ติดง่ายดี อ้าว ใส่ลงไปใต้เตาครับนี่ จะได้ไหม้กาบมะพร้าวครับ จะได้ติดขึ้นมาไหม้ถ่านข้างบน อันนี้จิจุดง่ายดีครับนี่ โอ้ ควันอูดแล้วครับ ไฟเริ่มแดงโล่ขึ้นมาแล้วครับนี่ จะได้ผัดคะน้าหมูกรอบเฮ็ดกินกับข้าวยามเย็นยามค่ำมื้อนี้ครับผม ไฟเริ่มฮ้อนดีแล้วครับนี่ ถ่านไหม้ลุกแรงแล้วครับ ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยครับนี่ เวลาเอาหมูสามชั้นลงไปเจียวจะได้บ่ติดกระทะครับ นี่ครับ หมูสามชั้นหั่นซอยบางๆ ครับ นี่หมูก็เริ่มกรอบดีแล้วครับนี่ เอาส่ำนี้พอ เดี๋ยวจะกลายเป็นกากหมูครับ <laughs> แล้วตักแบ่งใส่จานไว้ครับ ตักออกใส่จานไว้ก่อน ตามด้วยผัดพริกครับนี่ น้ำมันหมูที่เอาไปทอดเจียวแล้วนี่ เพิ่มขึ้นหลายครับ พอดีเลยครับนี่ นะ กลิ่นหอมของพริกสุกกับผัดกระเทียมนี่ครับ กลิ่นหอมดีมากครับผม พอดีแล้ว ใส่หมูกรอบลงไปครับ นี่ผัดให้เข้ากัน ให้กลิ่นพริกซึมเข้ากับเนื้อหมูกรอบครับ จะได้แซ่บถึงข้างในเนื้อเลยครับ เนื้อหมูกรอบนี่ครับ โอ้ กลิ่นหอมชวนหิวครับบัดนี้ ใส่คะน้าลงไปครับ ใส่ต้นลงไปก่อน แล้วผัดให้ต้นคะน้านี่อ่อนๆ ลงก่อนครับ พอดีแล้ว ใส่ใบคะน้าครับบัดนี้ เน้นผักหลายๆ ครับ มีวิตามินเป็นประโยชน์ต่อร่างกายครับ พอดีแล้ว ปรุงรสชาติครับ ผงนัวลงไป น้ำตาลครับ น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่ง น้ำมันหอยครับ ขาดบ่ได้ครับนี่ พระเอกของผัดคะน้าหมูกรอบครับ ส่ำนี้พอครับ น้ำปลาครับ โอ้ ได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับนี่ เข้าจมูก ชวนหิว ชวนอยู่ ชวนกินนะครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมตักอยู่ตักกินตักเสิร์ฟ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มากินกับข้าวแซ่บๆ แบบบ้านๆ นอกบ้านนานำกันครับผม ผัดคะน้าหมูกรอบครับ จะได้มาชิมแบบออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ดูรสชาติครับ นี่พริกลูกโดดลงไปนำ ว่าจิแซ่บนัวขนาดไหนครับ นี่เฮ็ดหน้าเตาก็ต้องมาชิมหน้าเตาครับ ถึงจะได้รสชาติแบบพื้นบ้านพื้นบ้าน แซ่บแบบสุนทรีสุนทรียภาพอีสานชนบทครับ นี่ครับผม เยี่ยมครับ รสเข้มข้นดีมากครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับนี่ เสร็จใหม่ๆ นะครับ แซ่บนัวดีครับผม แซ่บดีครับ กับข้าวบ้านๆ นะครับผม มื้อนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้มารับชม ส่งกำลังใจให้กันและกันครับ ขอกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันและกัน ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ตามแบบพื้นบ้านชนบทของอยู่ของกินบ้านเฮาเด้อครับ ขอบคุณมากครับผม